สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์ออเดอร์ที่น่าสนใจประจำวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม ซึ่งผมทำกำไรไปได้ทั้งหมด สามสิบแปดจุดสองห้า ดอลลาร์สหรัฐ ด้วยเทคนิค Divergence นะครับ สวัสดีครับ ผมแอดมินอาร์มครับ จากเพจ Non-Stop Trading เทรดไปเรื่อยเปื่อย สำหรับคนที่เข้ามาดูวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกนะครับ ช่องของผมเป็นช่องหาเงินออนไลน์จากทาง ไอ คิว Option เป็นหลัก รวมถึงสอนเทคนิคใหม่ๆ ที่ใช้ในการเทรด ไอ คิว Option ด้วยนะครับ หากใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเทคนิคใหม่ๆ ในการเทรด ไอ คิว Option นะครับ สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่มีบัญชีเทรด สามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มพูดคุยหาเงินออนไลน์ด้วย ไอ คิว Option ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาวิเคราะห์ออเดอร์ที่หนึ่งกันเลยนะครับ อันดับแรกอ่ะเรามาดูกันก่อน ออเดอร์แรกนะครับ เห็นไหมครับ เทรนเป็นเทรนขาลงครับ แล้วคราวนี้ เอ โอ อ่ะ มันก็ทำ Convergence ด้วยครับ แล้วก็ Convergence ชั้นที่สอง เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเกิด Double Convergence ปุ๊บ เมื่อราคาตัดเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า บวก อี เอ็ม เอ สิบแปด ลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ย ผมก็จะกดลงนะครับ ไปดูกันเลยโอเคครับ เห็นไหมครับ พอมันเป็นเทรนขาลงเนี่ย แล้วก็ Indicator เอ โอ เนี่ย มันก็ทำบ่งบอกสัญญาณว่ามันเป็นเทรนขาลงที่ยังแข็งแรงอยู่ ผมก็เชื่อว่าราคาเนี่ยมันก็ยังลงได้ต่อครับ ดังนั้นถึงกดลง ก็เชื่อมั่นว่าราคายังไงก็ต้องลงครับราคาดีดตัวขึ้นไปสูงเหมือนกันนะครับ แต่ผมเชื่อว่ายังไงราคาก็ต้องลงครับ โอเค ไปดูออเดอร์ถัดไปกันเลยครับ เรามาดูบทวิเคราะห์ออเดอร์ที่สองกันเลยนะครับ อ่ะ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ เทรนครับ เป็นเทรนขาขึ้นครับ ทำจุดต่ำสุดลงที่สูงขึ้นเห็นไหมครับ ทำ High Low ขึ้นเรื่อยๆ และ เอ โอ ครับ ทำจุดต่ำสูง เอ่อ ทำจุดต่ำสุดที่สูงขึ้นไปด้วยเห็นไหมครับ เป็น Double Convergence เห็นไหมครับ แล้วเนี่ย พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บ พอราคาอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าบวก อี เอ็ม เอ สิบแปด เนี่ย ราคาปิดปุ๊บ ผมก็จะกดขึ้นทันทีครับ มา เรามาดูกันเลยครับ เทรนด์มันเป็นขาขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่ายังไงราคามันก็ต้องขึ้นไปข้างบนแน่นอน ผมถึงกดขึ้นนะครับ เมื่อเมื่อได้สัญญาณ อ่าโอเค โอ้โห ราคามันกระชากแรงเนาะ โอเคนะครับ โอเค เรามาดูบทวิเคราะห์ออเดอร์ที่สามกันเลยนะครับ อ่า เพื่อนๆจะเห็นอะไรไหมครับ ราคาเนี่ย ได้ทำจุดสูงสุดใหม่เห็นไหมครับ แต่ เอ โอ ครับ ไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่ตาม เกิดการขัดกันของราคากับ indicator ครับ ดังนั้นเกิด Divergence ดังนั้นเนี่ย Divergence มันบ่งบอกว่าราคาเนี่ยได้ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้ว มีโอกาสกลับตัวเป็นขาลงครับ เพราะว่า ในการที่จะทำจุดสูงสุดใหม่ได้นั้นน่ะ มันน่ะใช้แรงมากขึ้นเห็นไหมครับ ดังนั้นน่ะเมื่อราคาเนี่ยปิดต่ำอยู่ เอ่อ ปิดต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าบวก อี เอ็ม เอ สิบแปด เนี่ย ผมก็จะกดลงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แต่ถ้าราคาเนี่ยขึ้นไปเหนือจุดสูงสุดใหม่เนี่ยเราก็ต้องมาดูใหม่นะครับว่า indicator เนี่ย บ่งบอกสัญญาณอะไรบ้าง ถ้ามันเป็น divergence หรือ convergence หรือเปล่า เราก็ต้องมาวางแผนกันต่อไปนะครับว่าเราจะกดขึ้นหรือกดลง ตามเทคนิคของเรา แต่ตราบใดที่มันยังไม่ทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ ผมก็ยังเชื่อสัญญาณเดิมครับ ดังนั้นเมื่อราคาอยู่ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบแปด เอ่อ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าบวกสิบแปด เนี่ย ผมก็จะกดลงครับ ราคาลงต่ำๆแล้วครับ จะเห็นไหมครับว่า ราคาจนถึงเส้นตัดสินเนี่ยเหลือแค่สองเหลือแค่สองแท่งเท่านั้น ดังนั้นมันมันเสี่ยงเกินไปครับ ผมก็รอให้มันหมดเวลาก่อน แล้วก็เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะรอเข้าในจุดที่ได้เปรียบนะครับ รอมันขึ้นไปอีกนิดนึง ผมก็จะกดลง ราคาลงมาแล้วครับ ผมก็จะจะรอเข้าในจุดที่ได้เปรียบที่สุดนะครับ ผมก็จดตรงนี้ครับ คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ได้เปรียบที่สุดละ เพราะราคาไม่น่าจะขึ้นไปมากกว่านี้ละ ในความคิดของผม ราคาเริ่มไม่ค่อยมี movement แล้วนะครับ ค่อนข้างเป็น เป็นเรื่องอันตรายสำหรับเทคนิค divergence ของเรานะครับ เพราะว่าเทคนิคเราเนี่ยเน้นตามเทรนครับ ดังนั้นถ้ากราฟไม่ค่อยเคลื่อนไหวเนี่ย โอกาสแพ้จะสูง โอเคครับ เกือบแพ้เหมือนกันครับ ไปดูออเดอร์ถัดไปกันเลยครับ โอเคครับ เรามาดูบทวิเคราะห์ออเดอร์ที่สี่กันเลยนะครับ ก็ เงื่อนไขก็คล้ายๆเดิมครับ ขออันนี้ก่อนนะครับ เทรนเป็นเทรนขาลงครับ เห็นไหมครับ เป็นเทรนขาลง และ เอ โอ ครับทำ convergence ชั้นที่ หนึ่ง เรียบร้อยแล้ว เกิด conver- เอ่อเกิด convergence เนี่ยเราก็สามารถเข้าได้เลย เห็นไหมครับ เนี่ยเราเข้าตรงนี้ได้เลย ก็ชนะไป แต่จะมีความแม่นยำมากขึ้นครับ ถ้าเกิดสัญญาณ สอง ชั้น ผมก็เห็นไหมครับ เนี่ยราคา A เอ โอ เนี่ยตัด zero line ขึ้นมาแล้วกำลังทำ convergence ชั้นที่ สอง ดังนั้นเมื่อกด convergence สอง ชั้น และราคาต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าบวก อี เอ็ม เอ สิบแปด ผมก็จะกดลงครับเมื่อราคาปิดแท่งเราไปดูกันเลยครับ เห็นไหมครับ ราคาอยู่เหนือเส้น zero line แล้ว แล้วก็ทำ convergence เรียบร้อย ราคาอยู่ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ ครับ กดลง ราคาเริ่มไม่ค่อยมี movement อีกแล้วครับ ก็ค่อนข้างเสี่ยง แต่ผมเชื่อว่าราคายังไงก็ต้องลงครับ ค่อนข้างมั่นใจ เพราะเทรนขาลงชัดเจนมาก แล้วสัญญาณ เอ โอ เนี่ยก็เป็น convergence ชัดเจนเหมือนกันครับ โอเคครับ เรียบร้อย ไปดูออเดอร์ถัดไปกันเลยครับ เราไปดูออเดอร์ที่ ห้า กันเลยนะครับ บทวิเคราะห์ออเดอร์ที่ ห้า ก็เหมือนเดิมครับ เราดูแล้วเนี่ยมันก็เป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมครับ เดี๋ยว อ่า เป็นเทรนขาขึ้น เห็นไหมครับ ทำจุดต่ำสุดที่สูงขึ้น และ เอ โอ เนี่ยก็ทำ convergence ด้วยครับ ทำจุดต่ำสุดที่สูงขึ้น และเห็นไหมครับ เป็น double convergence ครับ สอง ชั้น อันนี้ก็จะทำ convergence กับอันนี้ อันนี้ทำ convergence กับอันนี้ครับ ดังนั้นเมื่อราคาปิดอยู่ในเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าบวก อี เอ็ม เอ สิบแปด ได้ ผมก็จะกดขึ้นนะครับ เราไปดูกันเลย ครับ ถ้าราคาไม่ตัดเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า บวก อี เอ็ม เอ สิบแปด เนี่ย เราก็จะไม่เข้านะครับ เพราะว่ามันไม่ครบสัญญาณ ถึงจะทำ Convergence ก็ตามนะครับ ก็ผม backtest มาพอสมควรแล้วครับ เพราะว่าตราบใดเนี่ยยังไม่ตัดเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า บวก อี เอ็ม เอ สิบแปด เนี่ย บางทีราคามันไม่ได้ขึ้นจริงครับ มันยังไม่เป็นขาขึ้นจริงๆ ลงต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ปิดแท่งครับ ได้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ราคาลงมาซะน่ากลัวเลยนะครับ โอเค เราไปดูบทวิเคราะห์ออเดอร์ถัดไปกันเลยครับ โอเค เรามาดูบทวิเคราะห์ออเดอร์ที่หกกันเลยครับ อ่า ก็เหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ เราสังเกตก่อนว่าเทรนเป็นเทรนอะไร เทรนเป็นเทรนขาขึ้นครับ และ เอ โอ ครับ ทำ Convergence ด้วยเห็นไหมครับ ชั้นที่หนึ่ง และกำลังทำชั้นที่สอง เห็นไหมครับ อ่า ดังนั้นเทรนเป็นขาขึ้นและ เอ โอ เอ โอ ก็บอกว่าเทรนเนี่ยกำลังเทรนเป็นเป็นเทรนขาขึ้นที่แข็งแรง ดังนั้นเมื่อราคาปิดเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ได้เนี่ย ผมก็จะกดขึ้นนะครับ เราไปดูกันเลย โอเคครับ ในราคาดีด้วยครับ ปิดเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ปุ๊บ ผมก็กดขึ้น แต่ว่าราคามันย่อลงมานิดนึงครับ ก็ถือว่าได้ราคาดีครับ มาดูกัน โอ้ อืม อันนี้มันค้างครับ ผมจำได้ ก็ชนะไปนะครับ โอเคครับ ผมก็คัดมา หก ออเดอร์นะครับ เพราะว่าถ้ามากกว่านี้มันก็จะนานเกินไปนะครับ สำหรับใครนะครับ ที่ชอบคลิปของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนบน YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage ของผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ